สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะวันนี้ได้อย่างเฟรม
มื้อนี้ได้ ข้าวปุ้น
ขนมจีน <laughs> ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ ใส่กุ้งเนาะค่ะเนาะเฟรมเพิ่นมักกุ้งก็เลยใส่กุ้งมาให้เพิ่นนำมาค่ะแซ่บๆนำกันค่ะบัดนี้
ถ้าเป็นกุ้งสดเฟรมแฮ่งมัก
ฮะ
ถ้าเป็นกุ้งสดเฟรมแฮ่งมักครับ
บ่ อ้าวลุยลุยค่ะ ใส่มือ ส้อมก็มี โอ้เส้นข้าวปุ้นยาวๆค่ะ
อืม แซ่บครับ
แซ่บ <laughs>
รสชาติคุ้นๆคือจั่งเคยกิน อิหยังนี่ล่ะ
ใส่ ผักลวกค่ะ ผักขา แม่เส้น <laughs>
เหนียวเหนียว แต่ก่อนกินข้าวปุ้นจุเพียว แต่ก่อนแม่เฮ็ดอะกินข้าวปุ้นแบบบ่ใส่กุ้ง
รอบก่อนเฮ็ดกินกับเฟรมอยู่อั่น สวนพุทธบ่ได้ใส่กุ้งค่ะ เฟรมเพิ่นมักกุ้ง มะเขือเทศเห็นบ่
หืมฮะ อืม ไม่อยากหน่อยแม่ ตามบ่ มะเขือเทศ
ที่หาหน่วยค่ะ
เหรอ
มันหลี ผักเอามาอาจจะบ่กินนะคะกินอยู่ในอันเนี่ยลวกใส่แล้วค่ะมาตกแต่งซื่อๆเนาะ
ถ้าเป็นน้องโฟกัสเพื่อนว่าน้องกินเด้
กินอยู่อาจจะกินบ่หลายจั่งซั้นนะ
อืม
แม่ว่าบ่กิน คอห้องเหรอคะ
<laughs> คอมันจากห้อง
ลืมเอาช้อน มาซดน้ำปลาแดก
แม่ว่าสิซดน้ำปลาแดกว่ะ
เอาแล้วซ่อมมาช้อนบ่เอาค่ะ
ถ้าส้มมาก็บ่ใส่ดอกใส่มือเอา <laughs>
แซ่บ เสียงเงา
เป็นเงา ครับ
ม่วนใส่ป่ะเนี่ย ผักบัง ผักบังหน้า <laughs> ผักขาลวก อ่อนๆเลยค่ะ ผักขาก็ได้ บ่ซาวธรรมดาเด้อค่ะ เอาแจ่วบองลงนำ แจ่วบองแซ่บ
หืม แม่สดแจ่วบองบ่ ว่าอยู่รสชาติแปลก
หอมบ่ แจ่วบองแซ่บค่ะ แล้วก็ช้อนกรองนะคะเนาะบ่ให้มันมีเศษไอ้พวกไอ้
ปลา
ตะไคร้ ที่เขาเจ้าตำแบบ บ่แหลกนะ กรองละลาย เฮ็ดใส่กันกับไอ้น้ำปลาร้า
เอาอิหยังกรองวะ ช้อน มันสิมีน้ำไหลออกมาบ่
แซ่บ
ว่ามันสิมีเนื้อนวล
เราบ่เอาพวกไอ้ ตะไคร้ไงเศษตะไคร้เศษอิหยังที่เขาเจ้าตำอะแจ่วบอง
อ๋อ แซ่บคัก
ละลายแจ่วบองใส่ แซ่บเด้อค่ะลองเบิ่ง
ฉันก็ว่าอยู่มันคือออกแบบ แปลกๆคือจั่งแจ่วบอง เผ็ดๆหวานๆ
แจ่วบองเขาเจ้าแซ่บค่ะก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งอุ๊ยแซ่บค่ะ
แต่ว่ามันออก
ใช้ได้เลย
เผ็ดๆหวานๆ จัด
อิหยังขึ้นมาฮอดปากฮอดหน้า
ขอบคุณครับ
ต้มน้ำเปล่าให้ร้อนค่ะ ต้มน้ำเปล่าให้ร้อนมันเดือดแล้วก็ เอากระชอนลงแล้วก็ไอ้ตักแจ่วบองลงค่ะประมาณแล้วแต่เรามักอะ
มักแล้วก็ตักใจ
ตักใส่แล้วก็ช้อน แล้วก็เอาน้ำปลาร้า ผงชูรสน้ำตาลนิดหน่อยค่ะส่ำนั้นล่ะค่ะพริกผง แซ่บ เป๊ะ
ทุกเมนูต้องมีน้ำตาล แม่นบ่แม่
บางเมนูก็บ่มี คนเขาบ่กินหวานเขาก็บ่ใส่
มันตัดแม่นบ่
ใส่ให้มันกลมกล่อม
แต่ว่าบางรสชาติแบบ
อันขาดบ่ได้นะก็คือผงชูรส
ผงนัว
อันนั้นขาดบ่ได้อีหลี
บ่มีเมนูใดบ่ใส่ ขนาดตำบักหุ่งยังใส่เลยแม่นิ่ม
ใส่แหละเนาะ
แม่นิ่ม
ฮะ
ตอนเมื่อวานน่ะแม่นิ่มอยู่บ้านอยู่นาแม่นบ่ เฟรมมากลับมาบ้านเฟรมตำบักหุ่งให้เคนโดสู่เคนโดกินพร้อม
แซ่บบ่มัน
โอ้เคนโดบอกแซ่บยัดเอายัดเอา
บ่ <laughs>
เบิดเลย อีหลี เฟรมตำให้เคนโดเนาะเคนโดอยากกินเฟรมก็เลยตำให้จัดให้
น้องว่าแซ่บเด้
ครับน้องอยากให้เฟรมตำอีกพร้อมเด้
เสียบเฟรม
ให้แม่บู
พากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สู้กินดีดีค่ะ
ฟักให้
เฟรมกับเคนโดเนี่ย แล้ว
น้องออกกัดก็กินเด้
ก็ก้อยบักนาวบ่เฟรม
ครับ
กินบักนาว มากินส้มค่ะเคนโดอ่ะมากินบักส้มมากินแนวส้มๆเปรี้ยวๆ
แต่เดี๋ยวนี้คนโดบ่ค่อยกิน
แล้วก็พี่แซมส้มตำเห็นป่ะ อันนี้ก็ไปแล้วบัดเนี่ย
บ่กินข้าวหอมเด้ <coughs> ตำบักนาวน่ะยังกว่ายำบักนาวคือตำบักนาวกว่า
ไม่ใช่
ตอนนี้เพิ่มกินแล้วปวดท้องอะกินยามแลงเนาะ
กินบักนาว
คนตายร้อยฮะ
จุดประทัด
บ่ หมายถึงแบบแม่
เขาเจ้าก็ป่วยเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าตายหลายเพราะว่าเป็นโรคเป็นภัย
โรคภัยหลาย
บางทีก็ติดโควิดตาย ก็มีแต่ว่าอยู่บ้านเราบ่ติดมีแต่กรุงเทพ ติดแล้วมารักษาอยู่นี่
บักถั่วลวก ผักกาดจอง แล้วก็ผักขา
อยากกินอันนั้นอีกอะที่แม่เคยซื้อมะเขือเทศอันนี้มาหลายๆแล้วกินกับ หยังก็บักม่วงเบา
โอ้ ไอ้น้ำพริกเอ็นปลาแดก แจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้า
กินกับบักม่วงเบาเพิ่นมักเนาะ ขอสองตัวเด้อ
กินบังดู
จั่งใดจะภาพสอง กินได้บ่ล่ะ เดี๋ยวๆๆจัดมัน
กินทีละตัวละ
กุ้ง จี้
เกลี้ยง
เกลี้ยงตับ
แซ่บค่ะ อร่อยมาก แซ่บบ่
นับครับ
ลองมึงนะคะเอาแจ่วบองลงน้ำ จับ
นี่ ผลงาน
หางกุ้งเต็มจาน
เนี่ย
<laughs> มากอีหลีค่ะมากกุ้งมากอีหลี
จำจานะ
โอ้ยมากเล่นๆ
ของแท้บ่มีโกหก
บ่มีโกหก
ของแม่ก็มักกินข้าวปุ้นของแท้
แมน เบิดละค่ะ หมดแล้วบ่ พอแล้วอิ่มแล้วบ่
เบิดครับ ครับ
ถ้าใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ